อุ้ย
หน่วยบักเดือยไก่หรือว่า
น่าในวินเอาลงมาได้แล้วจ้ะพูดน่ะ
อะไรหนึ่งหนึ่ง
อุ้ย ใบอุ้ย
งั้น
โอ้ย
หนึ่งหนึ่งมาเห็นนะครับ
น่ะ
อืมเปิด
หน่วยยาวแห้งหน่อยวินเนาะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบามีกันหนึ่งในวันที่อะไรหนึ่งมื้อนี้
ในเสาร์ของวันเสาร์เนาะจ้าตัวกับที่ยี่สิบจ้าเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
วันนี้ครับก็มาพิกัดลำโดมหน่อยน้องหนึ่งเนาะ
แมนจ้า
อยู่ในเขตขาบเกี่ยวกันระหว่างบ้านน้องเมฆกับบ้านสังหอมครับวันนี้บ่ได้มาใส่ปลาน้องหนึ่งเนาะ
แมนจ้า
วันนี้มาหาเบิ่งบักสะตอครับหมากใหม่ผลไม้ป่านะครับว่าจะเป็นบักสะตอบักเดือยไก่บักยางเนาะ
แมนจ้ะ
มีหยังก็สิเอาเบิดละครับมื้อนี้ครับก็มาอยู่ในเขตขาบเกี่ยวบ้านสังหอมบ้านน้องเมฆนะครับตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปเบิ่งครับสิมีบ่ครับแต่ว่านี้
เพิ่น
หล่นลงมาแล้วน้องหนึงเนาะ
สิแม่นลิงหน่วยวินเนาะลงมาให้เนาะนี่เห็นแล้วจ้ะเป็นบักสะตอแต่ว่าต้นนี้ยังบ่ทันแก่ปานใดแต่ว่าอยู่เทิงต้นเพิ่นนี่แก่แล้วเนาะ
แม่น ไปไปเบิ่งครับ
ไปจ้ะ
ผลนะครับลักษณะต้นเพิ่น เป็นประเภทเป็นประเภทพืชต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ต้นสูง สิมาเกิดน้ำลำน้ำลำคลองนะครับ พูดหน่วยเพิ่นนะครับเห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะจัดไก่ให้เบิ่งเลยนะครับ เห็นบ่ครับ นี่ลักษณะใบเพิ่นนะครับสิคือใบกระถินนะครับแต่ว่าใหญ่กว่านะครับครับ แตกบ่ครับภาพ นี่เด้อครับ ใหญ่แห้งนะครับเพิ่นนะ ท่วนเพิ่นแกงอยู่เพิ่นนะครับแต่ว่าอยู่สูงแห้งครับ เดี๋ยวจะหาวิธีเอานะครับอาจจะขึ้นกกใหม่นี่แหละครับ กกใหม่อยู่เคียงๆกันนี่นะครับ นี่นะครับ พูดจุดวงหันนะครับ
เอาทำการต่อใหม่แล้วจ้ะพี่น้องสูงขนาดเลยเด้อจ้ะ
ไปจะเป็นเกลียวน้องนึงเนาะ
แม่นจะแต่เพื่อความปลอดภัยต่อใหม่เอาหน่อยวินเนาะ
แม่นที่แรกว่าจะขึ้นอยู่ครับ มันเป็นจะขึ้นนะครับสูงแห้ง
แม่นจ้ะเสี่ยงตัวความปลอดภัยต่อใหม่เฮาอยู่ทางลุมยังปลอดภัยกว่าเนาะ
แม่น ก็หาต่อยเอาจะได้ ถึงนะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะตัวใดเอาใดจัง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 ต่อยหน่อยวินเนาะ
แม่น
ตัวใดตัวเพิ่นบ่เอาบ่ได้ก็ปล่อยให้เพิ่นโลนลงมาเป็น แตกเมล็ดต่อไปเนาะจ้ะเนาะ อ่าถ้าเบิ่งตอนต่อยเลยจ้ะบัดนี้ ขึ้นไปสูงเติบเนาะจ้ะพี่น้องตัวนี้หนึ่งซูมให้เบิ่งเนาะจ้ะบัดนี้ก็สิ พูดละจ้ะยาว ให้วินมาแมนเลยจ้ะพี่น้องบาดนี่พุ่นหมุนเลยจ้ะ พุ่น
ลงไปคนนึงนึงขาดแล้วคุณ
ขาดละบอยวิน โอ้ยเดี๋ยวน้องนึงสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งจ้ะพุ่นไอ้วินอยู่เทิงพุ่นเนาะจ้ะพี่น้องเมื่อวานนี่ก็เฮ็ดก็ไปเบิ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็พอได้อยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าเริ่มแห้งแห้งน้องนึงก็ไปวินก็เลยพากันมาเบิ่งบักสะตอเนาะจ้ะ
ได้ยินเสียงบ่
เฮ้ย พุ่นละจ้ะยืงสูงนี่จะใหม่ จากพื้นลงมาหาไอ้วินนี่จ้ะพี่น้องพุ่น
เบิ่งหน่อยบักสะตอบักย้อนลงให้
ไปเบิ่งหน่วยบักสะตอนำไอ้วินเนาะจ้ะ อ่าไอ้วินเดี๋ยวลงมาได้ละจ้ะ ตอนนี้ก็ ขึ้นไปเทิงกกใหม่ก่อนเนาะจ้ะแล้วก็ต่อไม้สาว เพื่อให้พี่น้องเบิ่งในคลิปเนาะจ้ะเนาะ
ตอที่แรกมันยาวแห้ง
ต่อใหม่อีกเนาะไอ้วินเนาะ อุ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง เอ้าสตอปลาเด้อจ้ะนี่ โคน มาเบิ่งหน่วยเพิ่นจะบาทนี่ นี่จ้ะหน่วยเพิ่น โอ้ยกำลังพอดีเลยจ้ะ
เดี๋ยวลงไปก่อนจะจิ้มน้องนึง
จ้า วินลงมาแล้วจ้ะพี่น้องขี้ดินไงกุ๊บถีบเลย
ขากแห้งขึ้นได้จังไดนี่
<laughs> ขึ้นได้จังสันแล้วไอ้วิน
อ่ะมาเบิ่งหน่วยเบิ่งมา
จ้ะ
น้องหนึ่งเขี่ยแล้วครับ เบิ่งหน่วยกับน้องหนึ่งนะครับนี่
เอาลงมา
ผมว่าสตอปลานี่ฟักเหงา ฟักแน่นกว่าสตอสวนแน่นอนน้องหนึ่ง นี่ก็อยินำฟังลำโดมนี่แหละครับ
พอดีเลยเห็นลักษณะใบพอดีเลย พูดน่ะ
ไอ้น้องหนึ่ง
โอ้ย ใบเพิ่นไอ้วิน พูน ใบคือใบผักกระถินนี่โอ้ใบผักกระถินน่ะโล่งเนาะ
บ่ว่ากฐินธรรมดาเข้านี่แหละหรือว่า ใบอะล่างมาเท่าเอิญเนาะ
เออใบอาล่างเนาะเมียนใบอาล่าง
นี่ครับเบิ่งหน่วยเพิ่น
พุ่นจะพี่น้องส่วนเพิ่น
นะเบิ่งไกลๆนะครับ พุ่น ให้สุดขาสุดอันนี้น้องนึงเลยเนาะ
พี่ส่วนแถ่เพิ่น พุ่น
มันเป็นโซ่เลยครับดนในจักน้อยเนาะ
เอา เดี๋ยวส่วนอีกก่อนนะพี่
อันนี้หน่วยโลนเพิ่น
อือพี่จ้ะ
เพิ่นนะครับ
ยาวแห้ง
แก่จัดแล้วน้องนึง
พอดีไอ้วินนี่แต่ว่าบ่บ่เต็มคือปีกายปานใดเนาะ
แม่น
เพิ่นสิเริ่มดำแล้วได้นี่
ถือฟักบ่เต็มมาจักหนึ่งหนึ่ง
แม่น
ต้องเบิ่งเขียวๆเนี่ยนี่ เขียวขำเนี่ยนี่ครับ กินแล้วน้องหนึ่ง <laughs> แค่กินมาอีกเบิ่ง
บ่แม่นไอ้วินเป็นน้ำปีเพิ่นน่ะสีดำแล้วได้นี่
เพิ่นก็มีเหยื่อห่อเนี่ยนี่ ฮะ
เหยื่อหวานๆน้องนึกว่าเป็นเพิ่นเป็นบ่เต็มคือปีกายคันว่าอ่อนก็บ่แม่น
น้องหนึ่ง
เปลือกสีดำแล้วก็เพิ่น
เนาะ ฟังเสียง
ของหมักจากของหมัก
ของมักน้องหนึ่งครับ
ซิมยามได้ก็แซ่บคือเก่า
ผมมาเนี่ยเห็นต้นผมมาสิเมื่อแล้วครับน้องหนึ่งอยากแห้ง ก็เลยหาวิธีนะครับ
โอ้ยตัวนี้ไหนบักใหญ่หนึ่ง
กินอีกบ่น้องหนึ่ง
อีกคนไหนวิ่งจะค่ำ
ไปมันไปเบิ่งอีก
โอ้ยอยู่บุญหลายๆสิ
เอาใส่กระสอบไปก้อนผุนกระสอบอยู่ในกระตาอยู่พุ่น
จ้ะ
วางอยู่ข้างบัวพุ่น ใส่กระสอบหนึ่งหนึ่ง
โอ้เถียงกันก็กระสอบพอดีเลยพี่
ยาวเกือบเมตรเนาะ ฟักเพิ่นครับ มันก็สิได้ไปต่อยเอาคือเก่าแล้วบัดเนาะ
ต่อยเอาจ้ะ
ต่อยยืนพื้นแล้วครับบัด วางไว้นี่ละก่อน ไป
ไปจ้ะเอาเลยจ้ะพี่น้อง ตัวนี้สิขึ้นแป้วอีกเลยจ้ะพุ่น บ่ถึงนะจ้ะไอ้วินนี่ขึ้นอีกพี่ ตัวนี้หลายอยู่นะจ้ะ หลายท่วนอยู่สี่หาท่วนอยู่
เธอขึ้นคุกใหม่เฮียงกันเนาะ
แมนจ้ะ เดี๋ยวจ้ะ ขึ้นไปแล้วก็สิขึ้นไปต่อยตั้งเทิงอีกเนาะจ้ะพี่น้องแต่ละท่วนนี่ใส่เวลาอยู่เกือบสองชั่วโมงพุ่น
กิโลละใช้ตรงนึงเพิ่นว่าแถวนี้
แค่นี้เพิ่นว่าโลละสามร้อยเนาะ
ส่วนคือส่วนวังหันเป็นโลแรกเนาะ
แมน
เดี๋ยวหาทางกัน นี่ใจเครือนี่ครับเคลื่อนมากระถืบโลงเนี่ยพ่อพี่น้องเบิ่งเนี่ยน้ำหนึ่งนี่
จะเห็นอยู่ไอ้วินมาเลย
นี่
เป็นตุปุ่มตะปำเนาะ
เบิ่งไกลๆ แมน ไปดองยาก็ได้ครับ
แม่นจ้ะตัวนี้ก็เป็นยาตามธรรมชาติอีกเนาะ
แมน
หาให้วินขึ้นไปก่อนจ้ะพี่น้อง
หากระทืบโลงครับ อ่ะขึ้นหอดจึงเบิ่งน้ำหนึ่งบาท
จ้า เอาตัวนี้ เอาเป็นสาวเนาะจ้ะ ให้วินเกาะไว้จ้ะพุ่น ทั้งกุกใหม่พุ่นจ้ะ เกาะไว้ก่อนว่าสันจังสิ กาเบิ่งว่าสิถึงบ่
อย่างไปถึงเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็อย่างนี้ ก็ไปเนี่ยนี่จึงขึ้นไปเนาะบาน
จ้า จังมาลุ้นกันเบิ่งจ้ะพี่น้อง อ้าวถึงแล้วจ้ะพี่น้องบาทนี่ แม่นเลยจ้ะ
เดี๋ยวเนี่ยนี่บ่ผ่านไปเลยเลยมัน
ต้องเป็นเป็นแบบประดิษฐ์เอาหน่อยวินเนาะ
ต้องเฮ็ดเอา
แม่น ขอบอกขาดจ้ะพี่น้อง คน ค่อนข้างสูงแน่อยู่จ้ะ
ใส่แห้ง
เอา ให้วินแมนเอาเดี๋ยวน้องหนึ่งสิพาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เอาลงมาแล้วจ้า หุ่นหุ่น พี่น้องลงมาแล้ว
จะดำมาบ่น้องนึง
ตัวดำเก่าไอ้วินถ้าถึงถ้าบ่ถึงก็บ่เป็นหยัง เอา
ตัดละ
นี่ละน้องนึงมักรุ่นนี่ละไอ้วิน หน่วยเขียวๆเพิ่นก็อยู่ข้างกันเลยตัวนั้นนะเอาลงมาอีกแล้วจ้ะ หน่วยเดียวเด้ไอ้วินนั่น ได้บ่
ได้ละ
อันเด็กข้างมองไอ้วินนั่นเด็กหน่วยเขียวๆก็มีตัวนั้น หลายแสงอยู่ เอาเบิ่งก็ได้บ่ นั่นลงมาอีกเลยไอ้วินเห็นหน่วยเขียวบ่
นะเด็กที่เนี่ยมาเบิ่ง
อยู่ข้างมองไอ้วินเกาะวังหันเลยสองแสง
เอาเห็นบ่
เห็นบ่
ถึงบ่เนาะ
เบิ่งเด้อ ก็ได้แล้วจ้า
ไปนี่
ออกแล้ว แสงใหญ่ได้บ่เนาะเนาะ
ครับแก่ขึ้นต้นไปได้
เอาแบบยากหน่อยวินเนาะ
ขนาด
นี่แหละจ้าเอา จังเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่เป็นหน่วยดำเนาะจ้ะพี่น้อง ลงมาแล้วจ้า ข้างเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวจังมาเอาอีกไอ้วิน
แล้วจิตใจเอา
จ้า เอาทั้งเทิงลงมาก่อนเนาะจังมาเบิ่งทั้งลุมเนาะบัดนี้เนาะ จ้า อยู่พี่น้องข้างตำๆจ้ะ หนูหนึ่งสิไปเอามาจักหน่อยได้ให้วินลงมาก่อนเนาะ
เอาจริงเลย
<laughs> เอาตัวนี้เห็นพ่อหน่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องนี่ ฮะ
เอาไปเติมมัน
จ่อๆเนาะ เอาถามเบิ่งทั้งลุมเลยนะสันในวินเนาะ
นับไปอีกก็
นับอีกจักหน่อยไปสันจ้ะ เรียบร้อยจ้าลงมาแล้ว
ข้างเบิ่งนึง
นาสีข้างไอ้วินเพราะว่าบ่ลงตุบไหม เสียงหนึ่งนี่อยู่ตรงกับไอ้วินเลยเนาะจ้ะ
เกี่ยวไม้ก็
สอดเขียวใหม่เพิ่นว่าแซงนี่ใหญ่อยู่บ่ไอ้วิน
ไง
ฮะ
ว่าดำหน่วยดำเลยนึง
จ้าดำบ่เป็นหยังเพราะว่าเม็ดทั้งในเพิ่นแก่เนาะ
แสบคือเก่าบ่
เสียบคือเก่าของมัก สอดใส่เรียบร้อย ลงมาแล้วจ้ะเฮ้อ ข้างพอดี ไอ้วินต่อยลงมาเนี่ยเด้อเห็นบ่
อ่ะแล้วจิตใจลงให้
จ้า บืนเครือลงมาจะพี่น้องว่ามันบืนกกใหม่เนาะ
มันเป็นท่าซ่านครับ
อุ้ย <laughs> โหน โลนสะลงมาเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
ท่าซ่าน
เอาเอา บนนะ
หาเก็บเดี๋ยวบันตรงนึง
เดี๋ยวน้องหนึ่งสิต่อยเอาตัวเพิ่นขางตื้อตำๆก็หน่อยวินเนาะ ไอ้มองไอ้วินนั่งเนาะจ้ะสุดแงนสุดคอเลยจ้ะนี่ก็ลงมาเรื่อยๆจ้ะ ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อย
นั่งเช้าเมื่อยกันนี้
ๆขาอ่อนเลยบ่ไอ้วิน
เออยังจำจิบจิบ
<laughs> อ่าน้องหนึ่งสิไปต่อย
จิบจิบแบบน้ำลายเหนียว
<laughs> น้องหนึ่งสิไปต่อยตัวเพิ่นขางเนาะจ้ะวันนี้เนาะ
ลงมาหอดแล้วก็ได้ต่อยอีกทอดสองครับ
ต่อยไรเกี่ยวค่ะไอ้วิน
น้องหนึ่งเป็นคนต่อยลงมานะครับ
พอดีน้องต่อยเองก็ได้ยืนอยู่ดิน
นะครับ อีกหนึ่งหน่วยเขียวเห็นมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปองใหม่ก่อน ปีนี้เพิ่นบ่เปลี่ยนคือกูปีเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
เอา
ข้ายัง
ขนาดไอ้วินต่อยลงมาให้แล้วได้นี่จ้ะพี่น้องก็ย้อนถึงหนึ่งสิขึ้นไปต่อย เพิ่นบ่ได้พอสามบาทดอก
ต้นไม้ทั้งไต่เพิ่นหนาเนาะครับ ก็เลย ข้างนะครับ
นี่จ้ะ
เมื่อคืนในสวนในเอ็น เอ็นปลูกนะครับ
นี่ข้างอีก <laughs> ที่นี่ก็ข้างอีกนี่
ซอยลงมาแล้วก็
เก็บให้เบิดได้ไอ้วินเพราะว่า เป็นการทุ่มเทแรง
นี่นะครับหน่วย หน่วยเขียวเป็นนี่น้ำนองหนึ่งนี่หน่วยสุกน้ำนองหนึ่ง
แม่จะหวานบาทหน่อย
ผมชิมเบิ่งหันหวานแห้งครับ มันจะต่อสุกพ่อแม่พี่น้องเคยกินบ่ครับ ลูกตอสุกเพิ่นว่า
คันว่าเพิ่นบ่อันนี้เพิ่นก็จนดำเลยเนาะ
แม่นชิมเบิ่งที่หนึ่งหนึ่งบ่เชื่อบางหันชิมเบิ่งอยู่เทิง วางอันนี้นี่นี่นี่ละ
นี่เพิ่นสิเป็นแห้งๆจังซี่เนาะ
เป็นเหี่ยวเป็นหวานๆเพิ่นอยู่อันเนี้ยหุ่มเนี่ยหนึ่งบ่ต้องแกะออกกินเบิดเลย
นี่ดิ กินเบิดเลยบ่อี
แม่น หวานเด้
หืม
หวานแล้วก็สิมีกลิ่นสตอสอนในนะครับ
อุ้ยตำบักหุ่งเผ็ดๆเนาะ
<laughs> จำบักฮุงก็ได้น้ำพริกกะปิก็ได้ไปแกงเฮ็ดสูตรอาหารใต้ก็ได้ครับ
อุ้ยผิด
อาหารอีสานก็ได้นะครับ
สีเขียวก็มี
จังหัวน้องนึงนั่น นั่น
อุ้ย โอ้ยโอ้ย
น้องนึงมาเห็นนะครับ
น่ะ
เออ
หัวยาวแห้งหน่อยวินเนาะ
แมน
โอ้ยผิดแห้งร้ายอยู่
เก็บไปเรื่อยๆ ไปบ้านจังเอาลงไปใส่สอบเช่นอีกทีเดียวพุ่นเนาะ
จ้า
นี่ครับน้องนึงถือลงไปนี่ ลำโดมพุ่นนะครับ ปีนี้ก็เพิ่นสิหน่วยดำไว้น้ำแห้งเบิดนะครับ เรือก็เรือบ่หลายสุปีนั่น แถวนี้ยังมีน้ำอยู่เลยครับได้ใส่ปลาอยู่เมามักจะต่อ คือปีกายนะครับเมาสองสามเทื่ออยู่นะครับ สู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับต้นแม่เพิ่นก็อยู่ทางหน้าเพิ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งในมุมเลิกพุ่นนะครับ นี่นะครับต้นแม่เพิ่นครับ พุ่น พุ่นนะครับ ใหญ่แห้งนะครับ แต่ว่าต้นใหญ่ๆแนวนี้พัดเอิ้นผักนะครับจัดอยู่ในประเภทผักได้ครับสตอนี่ครับ มาต้นน้อยๆ เป็นหมากน้อยๆเอิ้นผลไม้นะครับ <laughs> สตรอเบอรี่นี่เป็นผักหรือไอ้หรือน้ำอันหรือ หรือผลไม้อย่างหนึ่งผลไม้วะ
ผลไม้ไอ้วิน ผลิตเป็นผลไม้
<laughs> มักติ้ง
แปลกเนาะ
มักติ้งโปนดิ
แต่ปัวกับผลไม้ แต่ว่าตัวนี้สตอเป็นผัก
<laughs> มัน เป็นผักบ่หนึ่งหนึ่ง
เป็นผักจ้ะ
อ่ะเอาใส่สอบบัดนี้จะพา ไปเก็บบักเดือยไก่ทางเมื่อเนาะ
เมียจะคือจังเห็นสุกเป็นเหลืองๆอยู่เนาะ
ตามไปเบิ่งครับสิพาไปเบิ่งนั่นกับผลไม้แต่ว่าต่ำแห้งครับอยู่เพียงดินเลย
นี่แหละบอกสตอเขาก็ได้หลายเติบได้หน่อยวินเนาะ
แม่นยัดใส่ถุงครับ เพราะว่า หน่วยสุกเพิ่นก็มีครับ
แม่นจ้ะ
ครับไปซื้อหาเพิ่นนั่นโอ้ยน้ำตลาดนั่นแพงครับผมซื้อมาแต่บุญทลีกมื้อนั้น
หน่วยละห้าสิบบาทเนาะโอ้หน่วยละถังกับหน่วย
สามหน่วยห้าสิบครับสั้นๆนะครับบ่ค่าศอกจ้อย
ตัวนี้พุ่นนะจ้ะ
ผมก็เลยเบิ่งว่าเดี๋ยวสิพามาเอาหน่วยยาวๆใหญ่ๆในป่านี่
โอ้ยวิ่งพุ่น พุ่นตัวเต็มกับตัวใหญ่กับใหญ่ขนาดเลยได้อพุ่น
แม่น ตัวใหญ่ก็ใหญ่เพราะว่าน้ำบ่สมบูรณ์นี่แหละคือผมว่านะครับนี่
แต่ว่า
สภาพแวดล้อมผลน้ำบกเบิด
โมค่อยอันนี้เนาะน้ำน้ำกระเบิดเนาะ
ก็แบบเดียวกันกับเห็ดนะครับออกได้จักมือหนึ่งเห็ดบางหัน
โอ้ได้โดนอยู่แต่ไอวินว่ามันชิบหายอยู่
<laughs> เก็บล่าสุดเมื่อวานก็เห็ดเผิงนั่นหนึ่ง
มื้อนี้คันไปเล่มกะสิห่างๆแล้วเนาะไอวินเนาะ
กับเห็ดบดดินไปครับมันไปพอกันอีกเทื่อนึงพุ่นละเอาใส่สอบ้หนึ่ง
อู อุ้ย
<laughs> เจังหน่วยสุก
ตัวนี้สีดำตัวนี้สีเขียว
จังหน่วยสุก จังสุกจังเฮิม
ทั้งสุกทั้งเหิม
เอาใส่สอบหนึ่งมา
ใส่พร้อมกันเลย เอาในไปทางสีเขาดิ
จัดเป็นระเบียบนะครับ ลงมาจะต้นเพิ่นก็สองเขียวสามเขียวแล้วซ้ำบ่แห้งแล้ว <laughs> แต่ว่าเปลือกเพิ่นหนาอยู่ดอกเนาะน้องหนึ่งเนาะ
เนียนจ้ะ
ครับ
มันจังเอาใส่ โอ้เดี๋ยวเป็นสอบพุ่นได้ไหนดิ อีกว่าท่านเบิดเด้อ
ฝักยาวๆ เป็นเมตร
นี่ละมือแรงนี่ละตำบักฮุงเผ็ดเผ็ด แกบัก
แกหน่อยกินกับบ่น้องหนึ่งไหม
แกสตอลงไปอุ้ย
นะครับวันนี้ได้สิแบกเอา
โอ้หลายโลอยู่ตัวนี้วิน
เก็บสัมภาระเฮาบา
ไปบาทนี้
อ่านะครับบานมหอด มองไกลๆนะครับ นี่เบิ่งหน่วยนะครับคือผมเผา ต่ำๆเลยนะครับนี่ นี่นะครับหน่วยบักเดือยไก่หรือว่า ละมุดสีดานั่นหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ละมุดปลาครับ
ข้าจะไปเก็บเห็ดหลายหน่อยวินเพิ่นเลอเพิ่นโลนเบิดเนาะซุมนั่นเนาะ
แม่นปิดได้เลยครับ นี่แก้แล้วบ่น้องหนึ่งนี่
โอ้ยสุดยอดความแก่ละจ้ะ
แก้เบิ่งในพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง นี่ครับลักษณะเพิ่น
น่ะ
นี่คือในละมุดนี่นะครับออกมาเล่นหนึ่ง
ดำแล้วเนาะ
แม่นถ้าหน่วยสุกเพิ่นก็สิสีเหลืองครับแต่นี่ยังฝาดอยู่เลยนี่ครับ ถ้าถ้าออกเป็นสีเหลืองจังสีรสชาติดีน้องหนึ่ง
เอาไปโบมเอาหน่อยวินเนาะ
พี่น้องหนึ่งหวดเลยพี่ พี่จังเถิงพี่
รุ่นนี้ รุ่นนี้ผ่านออยแล้วเนาะรุ่นนี้เนาะ
แม่น
เริ่มแห้งแล้ว
มันนี่ก็ยี่สิบเมษาแล้วเนาะครับ ยี่สิบเมษาสองห้าหกเจ็ดแล้วครับ
เฮ็ดก็เริ่มบายฝนกับบ่ทันมา
วันนี้ก็สิได้เป็นบักสตอครับนี่แล้วนะครับ
เดือยไก่เนาะ
นี่ ดกขนาดนี้ครับ นี่ครับ
เก็บตำๆเลยจ้ะมันนี่
นะครับ เออ
โอ้ขึ้นเพิ่งปลายขึ้นเลยวินนี่ดิ
หน่วยใหญ่ ตัวนี้หน่วยหน่อยวันนึง
มาหน่อยก็เฮิมแล้วเนี่ยวิน
รสชาติมันจีหวานเย็นชื่นใจนะครับเดี๋ยวจะพาไปชิมอยู่
เมื่อยแนวนี้เนาะ
นี่นี่น้ำหนึ่ง เหลือเลย ต้นนี้พันเตี่ยพระเจ้าครับ
บ่ต้องขึ้นยากเลย เยงเอาเลยเนาะ
ครับหน่วยสุกเพิ่น
ไม่เมื่อยแนวนี้เนาะ
สีเหลืองหุ้ยเลยเนาะ เบ่งแค่หนึ่งหนึ่ง
เนี่ย
<laughs>
<laughs> แซ่บขนาดนั้นจ้ะ หวาน
โลนเบิดแล้วนะครับ ข้าจะไปหาเก็บเห็ดหลายนะครับนี่เหลือก็เหลือบ่หลายครับ นี่นะครับ มันเก็บที่ทางคุณนะครับนี่เหลือก็ มันสุกขาดตัวเนี่ยนี่ก็โลนที่เบิดนะครับ หน่วยเป็น นี่นะครับ ละมุดสีดาหรือว่าเดือยไก่หน่วยนี้ ดิบอยู่ครับนี่แต่ว่าสามหน่วยนี้ สุกแล้วนะครับ หนึ่งหนึ่งถ่ายพุ่นนะครับ นะครับสภาพป่านะครับ ตั้งแต่ลงไปเพิ่นก็ เป็นโดมนะครับฟังโดมหน่อย มองเอามักสตอนะครับขึ้นมานี่ก็สิเป็นบาเป็นอันนี้นะครับ ปลาเห็ดละโงกเหลืองเบิดเลยครับแถวในหมู่นี้นะครับนี่ ปลาบึกเดือยไก่นะครับ นี่ กกสะแบงกก พะยอมนะครับนี่ เป็นแม่พันธุ์ของ เห็ดละโงกเหลืองนะครับ โงกเหลืองละโงกสีสม อ่ะมาเบิ่ง ผลงานของปลาที่ได้เฮ้ามื้อนี้เนาะ
จะเป็นผลไม้ป่าเนาะมื้อนี้เนาะ
เป็นผักบนหนึ่งผักปลา
ผักป่ากับผลไม้ป่า
นี่นะครับ มันจะต้อเฮาก็โอ้ยนะครับเบิ่งความยาว
เป็นสตอป่าเนาะ
แม่นให้เบิ่งทีหนึงแล้วเนาะเอาออกมาเอาใส่ไว้ ตัวนี้เอาโผล่ขึ้นมาให้เบิ่งนั่นหนึ่งหน่วยสุกเพิ่นก็มีเนาะนี่ครับ
แม่นจ้า
หน่วยสุกเพิ่น นี่หน่วยฟักใหญ่ๆเพิ่นเอามือใส่เบิ่งหนึ่ง
อืม
ในเพิ่นพุ่นนะ พุ่นครับ
อู้
ของปลาด้วยนี่นะครับ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้บ้านนี้
ตัวนี้บักเดือยไก่นี่บักเดือยไก่นี่ก็บอกพี่น้องว่าโลนเบิดแล้วเพราะว่าน้องนึงค่ะเก็บเห็ดเนาะ
เหลืออยู่นี่ก็พอดีแล้วบวมน้องกูเกินกับน้องกาวกินเบิดแล้วครับ
แม่นจ้ะ เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอมินกับพาพี่น้องมาหาผักป่าผลไม้ป่าเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ได้บักสะตอป่าจ้ะพี่น้องได้หลายเติบเนาะจ้ะเนาะเป็นสอบเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ได้บักเดือยไก่ไปบักเดือยไก่เนี่ยมาซ่อมเบิ่งเนาะจ้ะว่าผู้ใดพี่น้องเพิ่นก็สั่งไว้อยู่แต่ว่าน้องนึงก็มาบ่ทันเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นโลนเบิดเนาะจ้ะเพราะว่าน้ำเฮ็ดอยู่บ้านสะหอมบางหันเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อซ้ำเฮ็ดออกเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาของป่าวันนี้นะครับก็ได้บักสะตอกับบักเดือยไก่นะครับผม เป็นของป่าซึ่งเบิดทั้งสองอย่างเลยนะครับในวันเสาร์ที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมก่อนจากกันวันนี้นะครับขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบชาพระท่านใจก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไว้นำนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เป็นประจำทุกมื้อนะครับผม ผมก็สิขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านนะครับที่เขามารับชมคลิปนะครับจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่นะครับ